มานะคะ เรียนทำอาหารกับครูพี่ไอลีน ได้อยู่ มันกระต่ายไหมวะ หูมันยาวเท่ากันไหมเนี่ย <laughs> น้องดูพิการนิดนึง โอ้ยเหนียวมือมากเลยอ่ะ ดูดิ มือดำ เหนียวมาก ลงไป คาราอาเกะ คาราอาเกะ คาราเกะก็คือที่เราถือไมค์ร้อง อ๋อ นั่นคาราโอเกะ <laughs> เล่นเองเลย เราไม่ต้องรอใครเล่น เล่นเองเลย อุ้ยได้อยู่นะ มันผสมกับสปาเกตตี้แล้ว texture ก็ ใช้ได้
What the fuck did you put in that sauce?
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าอย่างนั้นก็คิดซะว่ามันดูดีแล้วกันนะคะ นี่คือคาราอาเกะ โอ้ใช้ได้อยู่นะ เหมือนไก่ป๊อป ไม่เหมือนหรอ ที่นี่ไม่รับความเห็นต่าง สวยงามตามท้องเรื่องอยู่นะทุกคน ดูไหม ความไหมเนี่ย <laughs> โอ้
This is the fucking best. It's fucking raw!
เอาเป็นว่าแหลกๆไปเถอะค่ะ